เจ็บ
เอาได้นะเล่นได้นะเล่นได้ ไอ้ลิโป้ยังไม่ตาย
กูสู้ได้นะไปเลย
ได้เหรอเออ
เป็นสาย
หาคอร์สกูเฮ้ยเอาไม่
คนระวัง
ใจเย็นดิ
เอาฟิกเกอร์แล้ว
ใจเย็นดิ
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ย
ป้อมนะป้อมนะป้อม
ไปอยู่ไปอยู่ไปเลย
มันจะว้าไปป้อม
ว่ามันกลับไปแล้ว
มีมีว้าปะ
อืม
เอามังกร
มันเอามังกรเล็กไปป่วนๆกัน จุ๊บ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  อุ้ย
มีดูดแล้วมันอะ
แล้วอ่ะ
ดูดไปแล้วดูดไปแล้ว
เฮ้ยถอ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 ย
ปอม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 
ลิโป้มาเอ้ยแต่เพื่อนเรามาว่ะ
เพื่อนมาแล้ว
ไบร์ทมันอันติไปแล้ว
ติด
กูช่วยไม่ได้จุ
ถอยเลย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  เชี่ยโดนดึงกลับไปด้วย
สวยจุ
แล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไอ้ที่
สไลด์ไม่ทัน
<laughs> เออไม่เป็นไร
จะหมดหลอดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เลสเลสมาอยู่ที่กูเลสอยู่ที่กู
โอเค สไลด์จะหมดหลอดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มีลางแล้วมันเอามังกรเล็ก ล้าง ไบอันติแล้ว แก๊กอันติเราด้วย กูขอ
ต้องแกงเดี๋ยวมาว่ะสมุนไม่แกงยากเกิน
กูขอออกฟอร์ตี้ <coughs>
จุเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวมาจุ โอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไม่นะ
กูจับ
รออยู่รออยู่
นี่นี่เมดนี่นี่
เฮ้ย มันมีคนในนั้นแน่เลยอะ
จุไหวปะวะ
ต้องรออันตีรอบนึง
อีกกี่วิอะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นไปก่อน
มันเอามึง
กูออกอยู่ เดี๋ยวมาปาดทีตายแล้วมึงโดดได้ปะ
ระวังเมดอันตินะเว้ย
เรียบร้อย ไป ไปกูดูดเลือดคีบไปแล้ว
ต้อง
ก็ไปกลาง
โอ้ยแก๊กตึงแม่นจังวะ ตันต่อไม่ได้เดินไม่ได้เดิน มีคนในไอ้นี่ เดี๋ยวเคลียร์นี้เสร็จกูต้องกลับแล้ววะ มานาหมด จะเอาเหรอ อ่ะจะเอาก็พา
ถ้ามันไม่ขึ้นบอกฮัลโหลโอเค
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละไอ้เอ้ยมานาไม่พอกดอันติ มันเปิดมันเปิดไอ้นี่อีกแล้ว
ลิโป้
นิโป้ปะ
โอ้ยโดนตัน ยังไม่มีล้าง
เอาคลิปกลาง
ลิโป้ขึ้นมาเลย
นะ
เอาคลิปกลางเข้า
อ่า
โอเคให้มันครึ่งโหลด
สิบสองวิมีล้าง ลูบูขึ้นมา เรียวมาก็ขึ้นมา ขึ้นมาหมดเลยต้องไปต้องกันกลางคนหนึ่ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฉย
ขาวที่แบบหน้าบ้าน
มันได้แน่เลยวะ
ว่าไงนะ
ไบอันติแล้ว บนเจ็บ ไปเล่นกลางดีกว่า มันน่าจะเอามังกรโอ้ไม่เอาอยู่ที่กูเนี่ยแหละเอากูเนี่ย รอได้ฟอร์ตี้ได้ฟอร์ตี้น่าจะเก่งขึ้น
โดนมังกรแล้วเนี่ย
ตีมังกรเหรอ
เออ
มาแล้วฟอร์ตี้มาแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่
ไม่ตีว่ะ มันออกไปไหนวะ
เช็คก่อน
ปิด ไปไม่ได้
ตีไม่ตาย
กูซีมหน่อยไปละ
ไอ้สัตว์ติดกำแพง ทีเดียว
ไม่รู้เหมียวจะตาย
โอมีอาร์ก่อน
ขึ้นแล้วนะเว้ย
อืม
โอเคมีอันติอยู่ เชี่ยเอ้ย
ไม่ไหวไปเลย
ได้เหรอเพื่อน
ได้เดินเหรอ
โดดเซเมตอะ
ปัดแล้วอะ
ไม่ถึง
ต้องโดดคนละจังหวะให้มันปัดก่อน
ช่วย
ทีเดียว ไม่ได้แล้ว
ตายตาย
ไม่ได้ไว้
ไป
ขอกำลังสนับสนุนเลยครับ
อ้าวมีเพื่อนในโดคนละจังหวะ
เลนล่างโดนดัน
ไป
เรียนไปละ
เข้าปะ
เอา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  เฮ้ย
นี่เข้าไม่ได้
เชี่ยมันดันทุกเลนเลยวะ
กูแยกกันอีกแล้ว
ยืนให้สูงสู้ได้ปะ
สโลว์ได้เรื่อยๆเชี่ย
ไอ้ตัวที่เนี่ย
ข้างล่างไม่ไปมา
เจ็บ
เอาได้นะเล่นได้นะเล่นได้ไอ้ลิโป้ยังไม่ตาย
สู้ได้นะไปเรื่อยอะ
ใช่ครับเออ พวกของกันดีกว่า ไม่ไหวละ
เหลือทำไมวะ
สวยมากทุกคน
จบแล้วมั้งเฮียไม่จบ
ไปให้เกิดใบมีอันติเว้ยเมื่อกี้ยังไม่อันติเมื่อกี้มันตาย
ถอยไหม
เอาดาร์กเนี่ย
ถอยเถอะเพื่อนถอยเถอะเพื่อนไอ้เหี้ย
ลองไปเลย อืมเพื่อนวอสุดอะ
เออสวย ไม่ให้มาอันติ
ตีดาร์กเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแยกกัน
กูตัดบูมันมาแล้วเพื่อน
จริงๆก่อน
แล้วตูเลนจะลงมาทำไม
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้ทำไม เรื่อง
รีบบท
ออกมาเลยเสียง
เอ๊ะถอยพอดี เข้า ได้แล้วนะ
ได้ละ
ต่อเลยให้บดอยู่บดอยู่ ขวา
สโลยับยับสโลยับยับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย นี่ไง
ตัดไปไหน ที่แกละ
อืม
แต่เรื่องไม่เข้าบ้าน
นี่เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
เรื่องที่เราจะไม่เข้า
โดน
สโลยับยับสโลยับยับ
โดน เกี่ยวมาเกี่ยวมาเหรอ เคยอยู่ปีบ้านนะ
อื้อหือ